นี้ เราจะ เรียนกันเรื่อง ความร้อนแน่นอน นะคะความร้อนเนี่ยมันมีผลต่อ สสารอะไรบ้าง ก่อนอื่นเลยนะคะเดี๋ยวเราทำกิจกรรมกันก่อนนักเรียนยืนโป้งชี้โป้งชี้อ้าวเปลี่ยนท่า ท่าต่อไป อ้าวมือนี้ อ้าวคราวนี้สองมืออีกมือหนึ่งตามอีกมือหนึ่งยื่นไปอีกมือหนึ่งตามอีกมือหนึ่งยื่นไป อ้าวตามยื่น เขมพันธ์เก่งมาก เขมพันธ์นำได้ สมชายทำไมมันคนละมือกันล่ะคะ อ้าวตบหัวท่านี้ตบหัว ไม่ต้องแรงไม่ต้องแรง คราวนี้หมุนลูบท้องลูบท้อง อ้าวลูบท้อง ลูบท้อง อ้าวข้างบนตบหัวข้างล่างลูบท้องคนละมือ อ้าวคนละมือ คนละมือ โอ้ก่อนอื่นเลย คราวที่แล้วเราเรียนเรื่อง อนุภาคของสสารถ้าเป็นของแข็งมันอยู่กันเป็นยังไงแรงยึดเหนี่ยวที่เราเคยไปกอดคอกันเคยจับมือกันยังจำได้ไหมคะ คราวนี้เด็กๆเปิดหนังสือไปที่หน้า28อยู่ใช่ไหม เปิดหนังสือไปที่หน้า28อยู่ใช่ไหมคะ ระวังโดนตะเกียงนะจ๊ะ28เปิดหน้า28พร้อมยังเดี๋ยวเราอ่านชื่อเรื่องก่อน เรื่องที่3ชื่อเรื่องว่าอะไรอ่านพร้อมกัน1 2 3
ความร้อนกับการขยายตัวหรือหดตัวของสาร
ของสารหรือสสารเอาใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ความร้อนกับการขยายตัวหรือหดตัวของสสาร
โอเคอ่านคำสำคัญค่ะ
การขยายตัวการหดตัว
โอเคการขยายตัวกับการหดตัวเราจะได้ยินคำนี้แน่ๆเลยก่อนอื่นเลยนะคะเด็กๆเราจะไปทบทวนความรู้กันก่อนเรื่องความร้อนของเราเอาล่ะเด็กโทรศัพท์ที่เจ๋งๆมาหนึ่งเครื่อง แล้วเล่นแค่คนเดียวพอ แล้วไปนั่งรวมกันแล้วเดี๋ยวเราช่วยกันตอบในกลุ่ม อ้าวเข้ารหัส พิมพ์ชื่อคนเดียวพอพิมพ์ชื่อเจ้าของเครื่องคนเดียวพอ Kahoot นะคะ Kahoot เข้า Google แล้วพิมพ์ Kahoot นะคะ เอาอีกแล้ว คิดว่าภาพนี้ได้รับความร้อนไหม สสารได้รับความร้อนไหม อ้าวไม่ได้รับก็กราฟมันทิ้งลงใช่ไหม ดูซิว่าได้กี่คะแนน โอ้พระสุธายังนำพระสุธายังนำ ต่อค่ะ สารใดมีอนุภาคเรียงชิดติดกันมากที่สุด ทบทวนหน่อยสิ อ้าวตอบไม่ทัน อ้าว กลุ่ม5เขามาค่ะ ข้อต่อไป เรียงชิดติดกันน้อยที่สุด น้อยที่สุด แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นึกถึงตอนที่ทำการทดลองไปแล้ว ทั้งหมดเขายังอยู่ แรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคของสารใดมีค่ามากที่สุด อ้าวแท่งเหล็ก อะไรกันนะ อ้าย <laughs> มีการเหยียดหยาม มีค่าน้อยที่สุด ชัวร์ 1,000,000% นี่ แรงยึดเหนี่ยวมีค่าน้อยที่สุด ก็ต้องเป็นแก๊สสิถูกไหม เอ้ย เอ้ยโอ้ห่างกันนิดเดียวห่างกันนิดเดียว ข้อนี้ง่าย แค่นี้ยังไม่รู้ โอ้ย ขาดอีก40กดให้เร็ว ข้อสุดท้ายแล้วค่ะ กดให้เร็ว นักเรียนเคลื่อนที่ได้เป็นอิสระน้อยที่สุดแสดงว่าแรงยึดเหนี่ยวมันมากใช่ไหมจำที่เรากอดคอกันได้ไหมคะ เคลื่อนที่ได้เป็นอิสระน้อยที่สุดเพราะฉะนั้นต้องเป็นของแข็งแน่ๆก็คืออลูมิเนียมไปดูซิใครได้ที่หนึ่ง ที่สามได้แก่ กลุ่มดาวิกา ที่สองได้แก่กลุ่มพัสุธาและที่หนึ่งได้แก่ กลุ่มของทะมน เอาละ คราวนี้เด็กๆจำได้ไหมคะว่าคุณครูเคยมีเงื่อนไขว่า เราจะมีการแจกสะสมสติกเกอร์ เอาไปแลกของรางวัลใช่ไหม5,000 บาทเลยเหรอ ว้าวนี่ เรามีสแตมป์สองแบบคือสแตมป์รูปเม่นกับสแตมป์รูปนกยูง หนึ่งนกยูงเท่ากับสองเม่น แสดงว่าเม่นมีค่า น้อยกว่าใช่ไหมคะ ทีนี้ ถ้าสะสมเม่นครบ4ตัวจะได้เล1ถุง เลถุงเล็ก1ถุง ถุงเล็กถ้าเกิดได้เม่น8ตัวสะสมต่อไม่แลกหรอกเลมันเล็กเกินไปครับครูโออิชิเย็นๆสัก1ขวด1ขวด เอ้ครูครับไม่เอาอะครับไม่อยากได้ สะสมครบ12ตัวสามารถเอาไปแลกแบบฝึกฟรีๆได้1ข้อชนิดที่ว่าไม่ต้องทำแต่ได้คะแนน ไม่อะครับครูไม่อยากทำ1ข้อไม่อยากทำ2ข้อ สะสมครบ16ตัวหรือนกยูง8ตัว16ข้อไอ้2ข้อไม่ต้องทำเลยคะแนนฟรีๆเต็มแบบไม่มีหัก หรือใครบอกว่าครูครับแหม ไม่อยากทำเลยครับครูทั้งชีตเนี่ยเอาไปเลยคะแนนเก็บฟรีๆ15คะแนนไม่ต้องทำเลย 20 ตัวหรือนกยูง10 ตัว ไม่ยากค่ะ การที่จะได้เม่นหรือนกยูงสิ่งที่ต้องทำคือแค่คุณออกมาตอบคำถาม ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวให้รางวัลสำหรับกลุ่มที่ได้เมื่อกี้ก่อนเอาเม่นไปคนละ1 ตัว ไม่ใช่เราไม่ใช่เราเราได้ที่2นักเรียนอันนี้เป็นสติกเกอร์นักเรียนสามารถลอกและเอาไปติดในปกสมุดของตัวเองนะคะเดี๋ยวมันจะหายไม่ใช่อะไรครูก็เลยทำเป็นสติกเกอร์ไว้ให้นะคะติดตรงปกสมุดไว้ตรงนี้ เดี๋ยวแจกกลุ่มนี้ก่อนคนละ1เม่นรับเม่นไปเป็นรางวัล ไม่ต้องทำอะไรก็ได้เขาบอกนะต่อไปเดี๋ยวใครออกมาตอบคำถามเดี๋ยวมีแจก เดี๋ยวรอบต่อไปแจกอีกแค่คุณกล้าออกมาพูดคุณได้แล้ว บางรอบเจ๋งมากแจกเป็นนกยูงเลยค่ะ ใครที่มีเม่นแล้วอยากเก็บเม่นไว้2 ตัวแล้วอยากแลกเป็นนกยูง1 ตัวก็ได้นะคะ อย่างเช่นในชั่วโมงนี้วุฒิชัยได้เม่น2 ตัวครูครับเอาเม่นมาคืนครู2 ตัวแล้วเอานกยูงไปเก็บไว้ก็ได้นะ เพราะนกยูงมีค่ามากกว่าใช่ไหมคะ ล่ะโอเคได้ฟังกติกาแล้วนะคะ อลังการงานแรกสแตมยอดฮิตของเรานะคะเราจะแลกไปจนกระทั่งถึงสิ้นกุมภา แลกไปเรื่อยๆนะจ๊ะเอาละค่ะคราวนี้เรากลับมาที่ของเราบ้างเด็กๆคะคุณครูมีข่าวใหญ่ข่าวสำคัญ ฮะ ข่าวใหญ่ข่าวสำคัญ ข่าวมีว่า แห่ส่องถนนยกตัวบางคนก้มดูเห็นหัวพญานาค ข่าวจากเนื้อข่าวกล่าวไว้ว่า ถนนปูนซีเมนต์ขนาดใหญ่ยกตัวสูงขึ้นเพราะพญานาคข้างล่างพลิกตัวทำให้ถนนยกขึ้นมาได้ ชาวบ้านแห่กราบไหว้บูชาคิดว่าเป็นเรื่องอัศจรรย์ นี่ค่ะ การนี้เกิดที่บ้านเราเด็กๆคิดว่าใช่พญานาคข้างล่างพลิกตัวไหม เอาแล้วถนนเนี่ยมันหนามากนะเลยมันยกตัวขึ้นได้ยังไง ความร้อนอะไร ความร้อนจากแสงความร้อนจากไหนไม่ใช่แสงแดดความร้อนจาก ดวงอาทิตย์มันทำให้เราเอาแล้วความร้อนทำไมอยู่ดีถนนยกได้อะ ดินทรุด ไม่น่าใช่มั้งลูก เอาล่ะ เดี๋ยวเรา จะทำการทดลองกันดูซิว่าความร้อนอ่ะมันทำให้ถนนยกตัวได้จริงหรือเปล่า โอเคคราวนี้เดี๋ยวเราจะทำกิจกรรมกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูแจกอันนี้ให้ก่อน นักเรียนเปิดไปในหน้า 30 เห็นชื่อ เขียนชื่อสมาชิก เวลาเราทำการทดลองเราจะทำการทดลองกันในกิจกรรมที่ 5.3 อ่านชื่อเรื่องก่อนลูกกิจกรรมที่ 5.3 ชื่อเรื่องว่าอะไรคะ ถูกต้องค่ะกิจกรรมที่ 5.3 คุณครูแจกใบงานไปให้แล้วให้เขียนชื่อ เลขที่วันที่ทำการทดลองให้เรียบร้อย ในใบงานนี้ให้เด็กๆแบ่งหน้าที่กันว่าใครจะทำอะไร ถึงขั้นการแจก รอบนี้แจกนกยูงสักตัวหนึ่ง อยากจะให้นักเรียนเราจะทำตอนที่1ก่อนให้นักเรียนอ่านการทดลองตอนที่1ใครที่คิดว่าอันนี้ให้เป็นรายบุคคลเลยนะใครคิดว่าสามารถออกมาเล่าขั้นตอนการทดลองได้แบบเพื่อนเข้าใจ รับนกยูง1ตัว
2นำขวดแก้วขวดพลาสติก ไปแช่ใน ภาชนะ พลาสติกที่มีน้ำร้อนอยู่และสังเกตผล ข้อ 3นำขวดแก้วขวดพลาสติกไปแช่ใน ขันที่มีน้ำแข็งและสังเกตผล
สรุปแล้วแช่กี่อันคะ
2ค่ะ
สองคือ แช่ไหนกับแช่ไหน
ในน้ำร้อน
เอา
น้ำแข็งค่ะ
แช่ใน
น้ำร้อน
น้ำร้อนแล้วก็แช่ในน้ำแข็งโอเคเข้าใจใช่ไหม เข้าใจ รับไปเลยหนึ่งนกยูงเห็นไหมได้ไปง่ายๆเอาละค่ะคราวนี้เราจะทดลองกันแล้ว นักเรียนเอาใส่ลงไปในน้ำเย็น เอาขวดใส่ลงไปในน้ำเย็น แล้วนักเรียนลองสังเกตสิคะว่าพอใส่ในน้ำเย็นแล้วเป็นไง ใส่เลย อ้าวตอนที่แช่
ตอนที่แช่ อะไรนะตอนที่แช่ลูกโป่ง ไปในน้ำร้อนนะคะ มันมีการพองตัวค่ะแล้วพอเอามาใส่ในน้ำเย็นมัน
แนว เสมอหรือยัง
อ้าวตั้งทิ้งไว้ก่อนแล้วสังเกตให้ดี
ระวังร้อนนะ เดต้อง มันจะโดนลูกโป่งเองต้องจับ
อืม
นี่นะคะกลุ่ม
มันก็
เท่าไหร่กลุ่ม 5ค่ะกรวรรณแก้วมณิสรานะคะ
เฮ้ยแป๊บนึง มันไอ้นี่ไม่ได้วะ
เอ็งกลัวเหรอ
กลัวเขากลัว
รถไปเลย รถห้ามโดนลูกโป่งนะ
กลัวมันจะโดนมืออ่ะ
ไม่ก็คือเอ็งวาง
เดย์ทำได้ปะ
เออ
เดย์ทำดีกว่า
นี่นะคะครูผู้สอน
มันลำบากอ่ะมันไม่ได้เป็นอันเล็กๆของคนอื่นเขาอ่ะ
เอาเทใส่ในกะละมังก็ได้
เดย์ระวังโดนมือ
เอาไปลูกโป่งได้เลย เอาไปลูกเอ้ย นี่นะคะครูอุบลรัตน์ ว้าว
โอ้ยกลุ่มอื่น ขึ้นลำเนี่ย
นี่นะคะมันเป็นพองๆเลยนะคะ
ถือนิ่งๆอ่ะแอมถือนิ่ง
นี่นะคะเป็นพอง นี่ค่ะน้ำร้อนมากๆ
ๆถ่ายไว้ด้วยดิแอมถ่ายกดกดอ่ะ
อ๋อนักเรียนดูสองกลุ่มนู้นนะคะ โอ้ เป็นไงล่ะ
กดไม่ได้ กดได้
เออกด
กดไปแล้ว
กดไปแล้ว
เนี่ยกลุ่มนี้ก็เริ่มตั้งแล้วไอ้กลุ่มนั้นพยายามตั้งอยู่นะคะแต่มันไม่ตั้ง พยายามแล้วแต่ว่า มันได้แค่นี้นะคะ นักเรียนลูกโป่งรั่วหรือเปล่า
เออมันเป็นไงวะ อุ๊ยนิ่มนะคะทุกคน
มันไม่ตั้งแต่ว่ามันจะเป็นยังไงขึ้นแค่นั้นเอง
บวม
ตอนนี้มันเป็นไงลูก มันพองขึ้นถามว่าอะไรเป็นตัวทำให้ลูกโป่งพองอ่ะ
มันพอง น้ำร้อน
ความร้อนความร้อนไปทำให้ข้างในอ่ะเอาอะไรทำให้มันพอง อากาศใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทำให้อากาศอ่ะแสดงว่าความร้อนทำให้อากาศมันเป็นไง
ขยาย
มันขยายตัว โอเค จากนั้นพอเราตั้งเสร็จแล้วนักเรียนเอาไปใส่วางไปบนน้ำแข็ง แล้วสังเกตให้ดี
วางเลยเหรอคะ
จ้ะวางเลยจ้ะ
นี่นะคะครูอุบลรัตน์
สังเกตเลย พอวางปุ๊บมันเป็นยังไง ค่อยดู
จะแฟบไหมอ่ะ เหมือนมันหมดเลยอ่ะ
นี่นะคะ ลูกโป่งมันก็จะหดตัวลงนะคะ
ลูกชายบรรยายด้วย
นี่นะคะ
ทำไมมันหดตัวลงคะ
<laughs>
เพราะว่า
อินฟูท่านหนึ่งทำไมมันหดตัวลงคะ
เพราะว่า เพราะมันหดตัวลงค่ะ
เพราะว่าอากาศข้างในใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ค่ะ
อากาศข้างในมันเป็นไงคะ
มันหดตัว
พอมันได้รับความร้อนมันจะทำไม
หด
หดตัว
ตัว
หดตัว นี่กลุ่มนี้หดอย่างรุนแรงเลยเห็นไหมเนี่ย
อุ้ย
หดแบบเป็นช้อนน่ะ
นี่นะคะ เมื่อกี้มันตั้งอยู่ มันกลายเป็นเหี่ยวแล้วนะคะ
เอาใหม่มันหดเต็มที่แล้วเอาไปใส่น้ำร้อนใหม่
นี่นะคะหดเลย เดี๋ยวเราจะมาลองจับดูนะคะ นี่นะคะไม่ตั้งแบบตอนแรกเลย
เอาแก้ สิ มันเป็นยังไง
มันผิดสายพันธุ์
ที่ใส่มัน
นี่นะคะ
ไม่มีอากาศพอมันได้รับความร้อนจะเป็นไง
ไปใส่ในนี้กันไหมเห็นเพื่อนเขาทำกันอยู่นะนะเอาปะ
แล้วพอสมมติว่ามันเป็นเย็นปุ๊บ
ลองไง
อากาศมันก็จะทำไม
อันนี้นะคะเราก็จะมาใส่ในน้ำร้อนอีกรอบหนึ่ง แล้วดูนะคะมันจะเป็นยังไง
แอม
เฮ้ยมันเป่าเลย มันเป่าเลย เฮ้ยทุกคนดูดิมันพองเลยอะ
ต้องจับนะคะ
เราให้มันพองเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาใส่น้ำร้อนอีกนะคะแล้วเดี๋ยวจะมาดูกัน
เฮ้ยมันเริ่มพองแล้วทุกคน
อุ้ยทุกคนมันพองแล้ว ไหนเราซูมเข้าไปใกล้ๆ
มันหดลงค่ะ
มันหดลงนี่แหละผลการทดลองเอาเม่นไปหนึ่งตัว เอาเม่นไป
น้ำร้อนนะคะมัน ระเหยมันมีการระเหยค่ะแล้วมันทำให้ลูกโป่งอ่ะมัน ยังไงมันมีอากาศอยู่ข้างในอะค่ะแล้วมันระเหยขึ้นมันก็เลยพองตัวค่ะ
เอาใหม่อีกสักทีเอาใหม่อีกสักทีถ้าเพื่อนยังไม่เข้าใจเราจะยังไม่ได้สแตมป์ แต่เลย
เพราะว่าความร้อนมันทำให้อากาศขยายตัวค่ะ
ความร้อนมันทำให้อากาศที่อยู่ที่ไหนลูก ตอนแรกเริ่มต้นเลยอ่ะมันอยู่เฉยๆอย่างนี้ถูกไหม พอหนูเอานี้ไปโดนความร้อนเอาน้ำร้อนเทลงไปอากาศที่อยู่ในแก้วนี้เป็นไงคะ
ขยายตัว
มันขยายตัวมันก็เลยไปดันให้ลูกโป่งเป็นไง พองออกแล้วพอไปจุ่มน้ำเย็นล่ะลูก
อากาศหดตัวค่ะ
อากาศมันก็เลยหดตัวลง ถูกต้องเข้าใจชัดเจนเอานกยูงไปหนึ่งตัว เข้าใจไหมคะ ดาวิกาพูดชัดเจนเลยว่าอากาศเมื่อมันได้รับความร้อนมันจะ ขยายตัวแล้วเมื่อมัน ได้รับความเย็นมันจะกลับมาทำไมหดตัว พอเข้าใจใช่ไหมคะเอาละค่ะทีนี้ นะคะ เหตุการณ์นี้เคยเห็นบ้านแบบนี้ไหม ทำไมบ้านสมัยก่อนเขาถึงสร้างยกสูง หนึ่งเดี๋ยวน้ำท่วมสอง นึกถึงสิ่งที่ทดลองเมื่อกี้ เวลากลางวันเนี่ยเขาจะลงมาอยู่ที่ไหน ข้างล่างแล้วเขา อากาศร้อนก็จะลอยขึ้นสู่ที่ไหน ข้างบนและเด็กๆเห็นตรงนี้ไหมคะที่เขาเรียกว่าจั่ว มันจะมีอะไรอยู่ตรงเนี้ย มันจะมีช่องระบายอากาศดังนั้นไอ้ช่องตรงเนี้ยอากาศที่มันร้อนจากข้างล่างมันจะลอยขึ้นข้างบนผ่านซี่ไม้แล้วก็ออกทางช่องอะไร ช่องระบายอากาศใช่ไหมคะเขาเรียกว่าช่องอะไรนะทำให้ สสารในสถานะ อะไรวันนี้เราทดลองสถานะอะไรลูกแก๊สขยายตัวไหม ขยายตัวรู้จักอะไร ดูจากอะไรว่ามันขยายตัว ดูได้จากอะไรวันนี้การทดลองดูได้ไงว่าอากาศมันขยายตัวเมื่อได้รับความร้อน ลูกโป่งมันเป็นไง มันพองและรู้ได้ไงอากาศเมื่อได้รับความเย็นแล้วมันหดตัวรู้ได้ไง ลูกโป่งมันหดตัวถูกต้องนะคะพอเข้าใจใช่ไหมคะ โอเคเดี๋ยวนักเรียนเอาน้ำแข็งไปเททิ้งนะคะเอาน้ำในกระมังไปเททิ้งแล้วเอาทุกอย่างกลับมาวางไว้บนโต๊ะเหมือนเดิม